สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สิไป บ้านอำมาลาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยไปซอยเพิ่นสิไปอั่น มอบเครื่องอุปกรณ์ กีฬาแล้วก็เป็นเสื้อ ชุดนักกีฬาแล้วก็ เป็นลูกบอลลูกหยางอยู่บ้านนาดูเนาะเพิ่นแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดข้าวผัด ไปแจกนักเรียนนำพร้อมนะพี่น้องแล้วมื้อนี้ก็สิไปซอยเพิ่นคือเก่าสิลงไปสู่หญิงเจี๊ยบซะก่อน ไปละพ่อดำ สบายดีปะลุงเลยเลย บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเป็นไข้อีกเลย ไปโรงเรียนมื้อเดียวนึงไข้มาอีกแล้ว เอา เงินไว้จำหัน เดี๋ยว
เดี๋ยวไปไกลจังสิโทรบอก
อืม บายบายเพราะว่าสิได้เลือกอันกลับมาเลือกอันตั้งพ่อบ้านใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเจซีไปแล้วก็สิได้กลับมาอีกตอนบ่าย ลงไปสู่หญิงเจี๊ยบก่อนว่ามื้อนี้สิได้ถ่านางบ่หรือว่านางแต่งตัวแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ติดตามไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องเอ้ย บายเสร็จแล้วค่ะมารับนางแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามไปบ้านอำมาลาบ่แม่นเขาเฮ็ดหยังแล้วบ่ละบ่แปดโมงปลายแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า
นางเพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะจะไปกันเลยค่ะฉันน่ะไปนั่นก็บ่ายอาจจะได้กลับมา เลือกตั้งพ่อบ้านถ้าเธอประทันมากับเธออยู่หันซะก่อน จังว่ากัน
โอเคจ้า
ติดตามไปนำกันพี่น้องค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
บอกมาช่วยเรียกเขาเริ่มมา
กำลังเตรียมงานอยู่ค่ะ
สบายดี
สวัสดีค่ะ
มาเร็ว
จะอบจะอบมาบ้านอีหายกูสิมากิน สบายดี
<laughs> ข้าวผัดสูตรเจ๊แหล่สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องเอาต่างคนต่างท่ายบ้านนี้
อ่าฉันฉันเพิ่งมาเนาะ
ขอยก็เพิ่งมาเฮิงเด้แต่ว่า
เอาเลย
ตามกัน
ขอยได้กินข้าวแล้ว
ทำไมทำไมเสียงเป็นจังสั้น ฮะ
สาวร้อยพัน
กินข้าวกันยังคุณแม่
มาห้องมาคือ
กินข้าวกันยัง
แกงเขียดจะ
ข้าวแล้วเจ๊
เออ
คืน
มาไหม
กินแล้วจ้าเซินแซ่บจ้า
เอาน้ำไหมมามาไปบุ้งก่อนสิจกน้ำไหม
แล้วเขาชื่อปิ้งไก่
เอาซองนางไปทางใด
เขาพัด กินแล้ว
จ้องนางไป
มาทำไมถามมาพัด
แจกเสื้อ
แจกเจือ ไปแจกเชือที่ฉันมามาแล้วจะเอาข้าวผัด
เสื้ออยู่ไส
จะบุญแล้วดู
ไปอีกนะดู
เพราะว่าไปแจกข้าวแล้วอยากให้เขาใช้เสื้อตัวนั้นเลย
อ๋อ
ไปแจกเสื้อก่อน
เออสุนางน่ะไปแจกเสื้อก่อน
ไม่ใช่ผ่านนะ
อืมแล้วจะเอาข้าวผัดไปข้างล่าง
ทานหมดค่ะถามมาโฟที่มือหน่อยไหม
อ้าวใช้ถ่านนะ
ไปไหน
เป็นอะไรมันบ่ได้อัน
บะมี่หิวคิวทานไหมนะ
มันบ่ได้เหนียวแห้งบ่ยิงแหละ
บ่บ่ได้เหนียวเลย
เออของนางอันนั้นแต่เมื่อคืนเห็นเนาะ
เขามาแล้วเขาหนึ่งเอาได้นี่นะนะ
เออ
เดี๋ยวมันมันบไดแล้วคือนั่นได้มันก็นั่นอยู่แล้วนะ
คือหันนั้น เดี๋ยวเอาพัดข้าวเหนียวอีกบ่ไหม
อืม
บ่เฮาอันไป
ได้จากกล้องอะไรจากพ่ออะไรแล้วนี่เนาะ สวัสดีไอ้เบ้า อดีตผัวรวม
คือมาสวยแท้
เอ้าคือฉันสวยมาแต่พ่อผูก
นี่
บอกเสื้อ
อืม
มันก็ฮอด
เอ้ยยาย่าข้าวหอมต่อไปลูก
ข้าวหอมคอยสิตีเจ้าแม่เจ้ากัน
ขอประท่านได้อยากล่าง ไป มึงสุดเจเล่นะคะเป็น แม่ครัว
สุดยอดแม่ครัวตัวนี้
อืม
ลืมลายสมอง
นักเรียนเจ็ดสิบป่ายบ่คือว่าคือว่าร้อยกว่าคนบ่คือว่าร้อยกว่าเจ็ดสิบบ่ เจ็ดสิบกว่าคนนี่นะคะบ่หลายดอกค่ะ
อันนี้เกิด
กินหอยคาง
ค้างเมื่อคืนนี่ยังยังค้างบ่แล้วอยู่บ่ เมื่อคืนนี่ค้างอยู่เบิดคืน
เอาบ่มิงใส่กูทานจะเอาไปก่อน
แพ็กใส่กล่องพอแล้วล่ะพี่น้อง เมื่อนี้แหละก็คือพ่อแม่นบ่
จักขอนับก่อนจะได้เท่าไหร่
อืม
ให้เจ้าบุญนับเลยเราลืม
เออ
พี่น้องนี่เขาพัดกินว่าจากจานเอาไว้
กินโลดสวีทกันโลดเจ้าสองคนน่ะกินโลดป้านกันโลด
บ่ใส่น้ำตาล
มากินแล้ว
หาย
ป้านอีกหยัดแล้ว ยังไม่ทันอิ่ม บ้านกันใช่พอ ให้มันคมแต่คอยนี่คมหอดคอ
โอ้ ฉันเด้อ
เดี๋ยวพี่
อย่ามาเอิ้น
เกลียด
เอาเครียดนะไปป้อนเลยว่า
บ่
ได้ไปสิทีมทีมเมียใหญ่เนาะ
พี่น้องคะ
กินอะไร
พี่น้องสิออกเลี่ยนๆอยู่บ่คะ
พนังกินมากินเมื่อกี้เนี่ยเลี่ยนเลย
มันเป็นเลี่ยนๆบ่
เออเป็นเลี่ยน
มันเลี่ยน
หวาน
มันเพราะว่ามันเลยหวานบ่
เออมันเลยหวาน
อืมบัดเจ้านี่ขั้นป้อนกะกาบบักห้อยบัดป้อนเมียเฒ่าเลย
หอยเน่าอีกบ่
บักห้อยก็ห้อยเน่าอีก มันโพดมันโพดได้
มิงน้อยนึงเอามาป้อนแน่
น่ะ
บ่ได้
แน่น่ะสิว่าได้ซะห่วงน่ะคงนงคงนงอยู่เก่งเก่งพวกอีเฒ่านี่มันก็ตายดับแน่หมดแล้วขนาดนี้น่ะร้อย เจ้าก็ได้ มีหยังก็ปั่นกันกินนะกลัว
ควรรวมกับปั่นกันแน่บ่
อืม
พี่สิเป็น
โหลทวงเอาไว้อยู่คงนงคงนงอยู่
พอพอ
พวกนี้น่ะพอแห้งนะหืมแตกเคือมันยื้อมันย่าจะเครียดก็สิเข้าไปอยู่ได้แล้วบัดนี้นั่น แห้งกับสีหนาวๆนั่นนี่อีกบ่พอน้ำอีกค่ะ เอายิงยิงข่าวบ่สิโซซีมือบ่นี่
ด้วยบ่
เอา เอาคือใส่อีหยังนะ อ๋อ
สีมามามา
บ่มันเหลือบ่บ่เอาของเหลือ ค่ะของประหยัดค่ะเมื่อชามนะป้อนข่อยนะ
เอา
พอเห็นจะเป็นไม่ใหญ่กว่ากับบ่อนบ่วงใหญ่
พี่นางคะ อยากตบ
ไม่ทันมือเลยเนาะ
นั่นเด้
เอาเร็วเร็วบาดดีเอาเร็วเร็ว
บ่ได้รู้เดือดร้อนยังได้อันนี้นะโพดโพ
เอาเราบ่ได้ยินเขาเว้าหยัง
ตายด้านแล้วอันนี้นั่น เขาเฮ็ดหยังก็ซื่อๆอยู่เบิ่งแน่นอนเขาเยาะเย้ยนะ
ฉันบ่ได้เอามาใส่จ้ะ
เขาพานางรองมาเยยเขาพานางรองมาเยยมึงเอ้ยหมดแล้วคุณค่าวาสนาเป็นได้แค่นี้ในเรื่องรังน้ำตาทั้งไอ้บาสิฮักเดียวใจเดียวสีบ่เลี้ยวคันมีตาน้องตอนจบนางรองเขาของไอ้ ตาย
เออ
มันมันแห้งกระโหด
มาดู
กำลังกำลังเล่นเยอะผู้ชายว่ามันเอามันบ่ฮู้ชื่อนึกว่ามัน
ไม่ยอมนะคะ
เออบ่
ตายด้านไปแล้ว
เป็นเป็นตัวเปิดวะเนี่ย
<laughs>
บัดมันมาพันแห้งโหดพันว่า
เออยังกะโหดกว่าเจซีได้บัดนี้
รีบจ่องไงรีได้มาสิ
มาสิ
เมียลวงควงจองเมียน้อยถือได้กระซ้ำ
มาสิ
ซึกยังอีกเจ๊ซึกซิงยัง
ชุบชิงหัวรวม
<laughs>
ดูบ่เป็นตาอยากจริงกระโดดปากกันใหญ่ๆนะนะ
อ้าว
เขามีเสน่ห์ที่ปาก
ใช่
เฉพาะจัดแต่ช่วย
แต่พอมันเจออยู่ป้าขนาดมันเจอนะคะมันควงจ่องเลยค่ะ ทับพี่ใหญ่เลยนะคะ เป็นฟาดเข้าไปบาดนึงในบ้านหลังงองแล้วได้นั่งไม่น้อยนะ
<laughs>
เอ้ายังไงนี่
เมื่อคืนนี่นั่งนั่งไม่น้อยจกใจนั่งนั่งเมียผีจนยังไง
ตกใจอีหยัง
ไม่ใช่นั่งดิ
<laughs>
เห็นมากัดนั่งนั่งอยากตกใจนั่งอย่างไงฉันพูดแล้ว
อ๋อ
นั่งตื่นมา
นาง
จริงๆนั่งแพงมานะแต่ว่านั่งตื่นมา โอ้ยยัดข่าวมัดบ่วงนะ นี่นี่นี่ยัดข่าวมัดบ่วงนะ
เออ
เนี่ย
อ่ะ
<chuckles>
รออิ่มแล้ว
อ้าปากนั่น
อิ่มแล้ว
<laughs>
แซ่บนี่นะยัดข่าว
อืม อืม <chuckles>
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
เฮ็ดเฮ็ดยังฉันสิเฮ็ดข้าวผัดหมอนี่คือสิแซ่บ
อืม
ได้ได้ เอ๊ะเดี๋ยวไป
ไม่ต้องเลย โอ้มันทำไมมึง
พอแล้วเจ็ดสิบพอแล้วน้ำมันคือสิหลายเลย
แซ่บ
มีแต่แหลกก็น้ำมันหลายแท้
มันจะอะไรอีก
เจ็ดสิบแล้ว
แปดสิบแปดสิบกว่า
ไข่นะ
ใส่อีกจักสองหน่วยพู้น
แปดสิบกว่าแล้วพอ
ต้องกินจะมาไปใส่
อ่ะลงมือเจซีลงมือ
พอแม่ได้พอแปดสิบกว่าแล้ว
เขาล้นจะดีได้เจแม่นจี
ไปเอาในอันนั้นไป
ถ้ามาแปดสิบกว่าแล้วพอแล้ว
หมูหมา
นี่
หมูหมากากไก่
ในหลุมอะนะ น้ำอะไรนะไปไว้นั่นไป
พัด
ใส่ความกันนี่
พัดอีหมอนี่ละพอเด้อ
ฮะ
พัดอีหมอนี่ละพอก็ว่าได้แปดสิบกว่า
อ่าเธอ
เอากันโยนขึ้นยังจ้ะ
กะพัดไว้กินตัวเนาะสิเอาไว้เฮ็ดหยังข้าวนะ
อืม
พัดไปกิน
ไอ้น้ำมันกระดิกกระดอน
เนี่ย
มาตรงเอามาตรงเอา
โอ้ย
ใช่เพราะว่ามาพัดเขา
นักเรียนเจ็ดสิบกว่าคนตัวไหน
แล้วเท่าไหร่แล้วจ้ะ
แปดสิบป่าย
แม่
เดี๋ยวชุมมันเดือนนี่เจ็ดแปด
แปดสิบแล้วบ้างนั่นน่ะ
เออจะไม่นี่นะ
แปดสิบแปดสิบเราให้มันเก้าสิบโลด
แปดเลยได้หนิตัวเรือมันเก้าสิบจ้ะจ้ะแปดสิบแปดแล้วกัน
ให้มันเก้าสิบโลด
พอดีอะไรพอนี่เลยก็พอเลย
อีกหน่อย
หม้อหม้อของเจซี
มีคนเอาน้ำมากิน
พัดบันก็ไว้ให้ลูกให้หลานเขากิน
พัดมาให้ลูกหลานตัวเอง
ให้หม้อให้หม้อของเจซีอันไปอันเจิดจรัสอยู่โรงเรียนแหน่สักบาท <laughs> เบิ่งท่าพัดของเพิ่น
มันน่ะกระดิก
คอยหิวน้ำแต่เฮิงแต่เยิงก็บ่ให้คอยกิน
เราน้ำมาให้
มึงเนี่ยพี่น้อง
เราน้ำมาให้
อุ้ย
จอบน้ำมาให้นะ
เจ๊ชีมึงเนี่ยคอยน่ะหิวน้ำแต่เฮิงแต่เยิงเขาเจ้าบ่ได้เอามาให้กินเลย
โอ้ยแค่น้ำแห้งแล้วว่าเด้อแค่น้ำ
เออ
มึงจะอิจฉาเขาอะไรอีนี่
ปรีชา
ว่าเขาแบบ
ปล่อยเขาสวีทไปเนาะ
สวีททีวีกันแน
เออ่ ถ้าจู่โจมบาดเดียวแม่นบ่
มันเป็นยังเฮ้ยมันเลือใจนะตี
มาเจเจเจ
มึงกินเลือใจให้แหน่มึงห่วงไว้มึงก็ไม่ได้กิน
บ่แม่น
นี่
เจ๊เจี๊ยบแล้วยังหู้ตัวเองแล้วเท่าเลย
โอ้ยทำอย่างเจ็บ
มีปัญญาเด็กน้อย
คนว่ามันต้องด่ากูเล็ก
เรายืนพักตั้งนาน
ยืนพักตั้งนาน แต่ที่แท้แล้วมึงด่ากูตัวนี่
<laughs>
หลานก็ว่าค่ะ
โอ้ยเจ็บเด้
มา
เป็นหยัง
จัก ถือข้อนั้นดาราคติ
ตึกคอดปลาบุญ
ดารายังคือบ่มากมาอันบ่แพงมาบ่รักสัตว์
ก็ฟังคนนะเออ ได้
คนเรากินบ่ได้
อีหยังกินบ่ได้
เพิ่มเรียกไหน
ถึงหน่อยก็ห้อยสิบาทมือกันสิแม่ดิ
เอออันนั้นนั่นเนี่ยใช่ไหม
มาคอยรุ่นกันพี่น้องของเจ สี
อู้จะมาก่อนนะครับกินฮอตแค่
เจซีกับพาซื่อๆเจแหล่เป็นคนอัน
ปรุง
คนปลูกท่านบ่แซ่บกับโทษเจแหล่นะคะ
นี่ค่ะ
นี่
ดีให้ฉันแน่นี่
โอ้ยมัน
อันนี้ใช่ไหม
ใส่ใส่ทีหลังบ่แม่นบ่
จนว่ามันก้นต้อนบีดเลือกแง่ง
นี่ลงไปโลด
หลายอยู่บ่
อันไหน
หลายบ่มันจะเบิดเลยแล้วเนาะ
อะไรน้ำหัวมันเขา
อือ
ไม่ยุบโอ
อืออืออือ้อือ
ย
มาเลยเฮ้ยมาเลย
ค่ะยุบตะเกียดน้ำดอกค่ะ
เอาแบบ
โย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 
เอาแบบไหนเอาแบบมันจะรับ
<laughs>
ไปแห้งละ
เอาแบบไม่โทรทัศน์นะพ่อเจ๊
เฮ็ดบ่ได้หมอครับ
เขาเจาะในเก่งได้นะ
มันบ่ได้
กระทะมันอันนั้นเด้อเฮ้ย
โอ
มันแบบ
้
มันผูกมันเปิดเฮ้ยมันบ่เลื่อนบ่ไหล
มาแล้วมาสูยังบ่ทันได้มา
เอา
จ้อยตามแตกจนว่าซวยก็บ่มา
<laughs>
แต่มึงพากูตัก
วันนี้นะทานางนะทานางกินเขา
มันเป็นยังไง
อยากนอนเหรอ
กินบ่ลุบ่แล้วกินทำได้กับบ้านรวยๆนางกะ
เนี่ย
มาแต่ไปแจกเสือบ่
ใส่ยาใส่ยา
ไม่ไม่เขาเจ๊
ซีมแล้วเจ๊แหละ
ซิมนะพอดีซิมนะไปถอกเลยนะเขาจะตักลง
เออก็ละ
เจพลากับเจอำมาลาของการมาแต่แจกเสือพี่น้อง
อุ้ยเรียกไป เบิ่งอีนะ
แต
เอาอ่อกดูนะแข็งแล้วนี่ใช่ไหม
ว้าย
ดากมึงอะนะ
เจ้าแช่หันเด้
ดาก
ตัวคอยเจอนะ
แซ่ละหนึ่งหนึ่งละแซ่ไหน
เออเนี่ยตัวนั้นคอยกับไปแช่ไม่ได้หวนนั่นนะ
เอาตักตัก
กันหนึ่งหนึ่งละคอยกับไปตั้งมาแช่แช่ปะกังหึง
<coughs> เอาผักหอมมา
บ่เขาหนึ่งหนึ่งมันมาแล้วก็ไปแซ่
นี่ ผักหอมเอาลงอีก
เอาบดแล้วเว้ย
แซ่ขยาวขยาว
หนึ่งแล้วก็หนึ่งเลย
แซ่แล้วก็มาหนึ่งอีกสองรอบโอ้ยบอนมึงนั่งกับบริหุจะบริบอกมันพอแล้วมันแล้วแล้ว
โอ้ยมันแล้วเลย แล้ว
อืม
มันพอแล้วเก้าสิบ
มันเหลือพอยัง
พอแล้ว
มันเรือแล้ว
กว่า
พอพอ
นี่อันนั้นสิพัดได้กินนะ
พักก็นั่นแหละหนึ่ง
อืม
หนูทำเพียไปแล้วหนึ่งสอง
พักให้เด็กน้อยมาจากโรงเรียนนะ
หนึ่งหัวนั่นกับบุพักเอาไว้กิน
อืม
อีหยังคือแจกคนละเทื่อซะหญิง
น่าอยากให้ใส่
อีหยัง <laughs> ส่งยังส่งพร้อม
ใส่สูงว่ามัน
มันคือสุดแค่อย่าง
บ่ สดอีหยังคะ
สิไปเล่นกีฬา
ตัวที่ตบกันแล้วพี่น้อง ตัวที่ตบกันแล้ว
โอ้ยคันมือเด้คันมือเด้เนาะ
กินเบิ้ลมาแข่งนี่
หนึ่งหนึ่งแซ่อีกบ่
หนาว
โอ้ยโอ้ยเจ๊สี
ทีแรกก็แซ่มันบอกแซ่แล้วเอาไปนึ่งบัดนึ่งแล้วจะมาเทแซ่น้ำอีกบ่
เออ
เข้าใจจ้ะ
โต๊ะกูบ่ได้ซอยมึงเด้อ
เธอกล้ากอดป่ะกล้ากอดกูจักตัวเองเลยเด้อ
ออกออกแม่เบิ่ง
โอ้ยนี่ร้านมัน
แนว
กันนะ
แบ่ง เทื่อเลยเนาะ
กันไป
เออ
กับพี่ไม่กลัวหมูกัน
บ่แล้วเฮ้ย
ตอบเพลงนะเธอนะ เออจะเมียลวงคว้างปืนซึ่งแบกมาจากบ้านปู่
ปืนยังเด็ก
ปืนไม่ พี่น้องค่ะ มากับวันนี้ซอยยังค่ะเห็นผักพาที่หมอหนึ่งค่ะ
มีผู้เห็ดเป็ด
อันเออเขาก็เป็นจะแม่นปฏิทินลงนี่อีกเลยเอามือยุบปตีนไก่เพิ่น เป็นอะไรบ่แซ่บบ่
แต่มันก็พอแล้ว
เออมันพอแล้วอันนั้นเอาไว้กิน
พอแล้ว
ไปไปมันเก่าสิบแห้งแล้ว
เก้าสิบแล้วได
ก็ได้
เอาไว้กินนะ
อ่าแล้วท่านจากนะคะพี่น้องที่นี่กับเก็บภาพบรรยากาศและส
เออแม่อันนี้แล้วนี่นะทุกคนเฮ็ดพิษนะแค่นี้แล้วตัวใส่กล้องนะบ่มีดอกไม่ท้องเจ้านั่นแหละ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สบายดีเว้ยสุขุสุคน
เธอไม่กล้ากอดดิฉันดิฉันกล้า ซอยยังก็ได้ดอกซอยยังก็ได้ดอก